ดัดแหนบ ดีแม็ก ของเดิมยังเตี้ยไม่พอลูกค้าอยากได้เตี้ยอีกก็จัดให้จ้า นี่กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็ก คันนี้ค่ะลูกค้าเอารถเข้ามาต้องการจะโหลดลงอีกจ้าให้ช่างดัดให้เพราะของเดิมลูกค้าอาใส่ก้อนโหลดมาแล้ว แล้วก็ใส่ตรงเต็งหลังมาแล้วด้วยนะคะนี่จ้ะช่างก็เข้าไปนั่งวัดระยะว่าลูกค้าจะต้องลงเท่าไหร่เพราะมันถ้าโหลดอีกมันก็จะเตี้ยลงไปอีกนะคะมันจะขับยากนู่นนี่นั่นนะแต่ลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ค่ะคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มงานกันเลยค่ะขึ้นแม่แรงถอดล้อถอดโช้คถอดหัวแหนบด้านหน้าด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแป้นแหนบออกมาจะถ้าไม่เอาแป้นแหนบออกมาเราจะถอดออกไม่ได้นะคะเพราะว่าแหนบมันรัดไว้กับ เพลามันรัดแป้นไว้กับ ค่ะนั่นแหละค่ะ สาแหรกมันรัดเพลาไว้กับแป้นจ้ะโอเคค่ะถอดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปจ้ายกไปเลยเฮ้ยนี่คือเหนื่อยค่ะ ก็คือภาพมันมีเสียง โอเคค่ะช่างก็เสร็จตามตูดไปก็ยกไปเลยจ้าถอดแหนบบรรทุกออกเหมือนเดิมค่ะ อ่ะช่างก็ต้องวัดก่อนเนาะก่อนที่จะเอาขึ้นทำการไปดัดจ้า ก่อนที่จะทำการเอาขึ้นไปดัดพูดผิด โอเคค่ะช่างก็ดัดไปจ้าเราก็มีหน้าที่ยืนเฝ้าแล้วก็คอยยกลงให้นางค่ะอ้าวรอบที่หนึ่ง อึ๊บได้ไหมคะช่างวัดไม่ได้จะเอาขึ้นไปใหม่ค่ะ อ่าเด็ดเสร็จแล้วลงมาค่ะได้ไหมช่างอ่ะเปลี่ยนตับใหม่มาก่อนค่ะตับนี้ได้หรือยังยังไม่รู้เดี๋ยวดูตอนจบอ่ะ อ่ะมาจ้ะได้หรือยังคะช่างเป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะเรียบร้อยแล้วเราก็มาจัดการประกอบแหนบบรรทุกเข้าไปเลยค่ะ โอเคเสร็จทั้งสองตับแล้วก็ยกมาใส่ที่รถกันเลยค่ะ มาจ้ะ วันนี้แดดก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แดดไม่ออกนะเราก็จะทำงาน ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็อบอ้าวค่ะโอเคค่ะใส่น็อตด้านหลังด้านหน้าค่ะขันให้แน่นอัดให้แน่นเลยเสร็จแล้วก็จะ ยกก้อนโหลด เข้าไปใส่แล้วก็เพลาค่ะทุบเคาะขี้ดึงอ่ะพูดว่าแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่แป๊บเดียวเองแดดมาแล้วจ้ะทุกคนค่ะ ขันน็อตด้วยมือที่สาแหรกแล้วก็บล็อกไฟฟ้าตามด้วยบล็อกลมอัดให้แน่นอีกทีนึงค่ะ เฮ้เรียบร้อยแล้วจ้าเอาล้อมาใส่เลยค่ะทุกคนค่ะ ดูดิเตี้ยมันเหลือนิดเดียวเองนะคะแต่ลูกค้าอยากได้ก็ ไม่ขัดจัดให้ค่ะ นะคะแต่เราก็ได้อธิบายคุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคค่ะ อ่าช่างขึ้นแม่แรงลงเอาสามขาออกค่ะทรงก็จะประมาณนี้เลยดีจ้ะสวยๆกันไปเลยค่ะสายหมอบต้องมีค่ะโหลดสองนิ้วสามนิ้วเนาะอ่ะอ่าก็ยังพอได้อยู่นะช่างเนาะ โอเคค่ะวัดปอนให้เรียบร้อยก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้ไงก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเดินทางปลอดภัยค่ะอื้อคุณขาเบียดนิด